สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้ทำไว้เพื่อรำลึกถึง ผู้จากไปเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดคิดถึง เฮ็ดไว้เพื่อเตือนความทรงจำ เผื่อญาติญาติจะคิดถึงก็ออกมาดูเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณมากๆ อันจุกเว้าก็บ่ออกดอกค่ะ งานบ้านเพิ่นกะ จัดงานบ้านเพิ่นกะบ่คือของเราดอกค่ะ สำบาย งานก็จัดขึ้นแบบเรียบง่ายค่ะ แขกก็บ่หลายปานใดดอกค่ะ มีแต่ญาติญาติกับเพื่อนที่ทำงานแล้วก็เจ้านายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ญาติพี่น้องก็มาซอยได้เต็มที่ส่ำนี้เพราะว่าอยู่ไกลกันเหลือเกิน บ้านเพิ่นอยู่ภาคใต้พู้นล่ะค่ะ จังหวัดยะลา มาทำงานที่กรุงเทพเนาะ ก็เลยมา อั่น ซื้อบ้านซื้อนี่หยังอยู่นี่ มาเสียชีวิตอยู่นี่ แต่พี่น้องทางใต้ก็มาอยู่คือกัน แต่ก็บ่หลายนะคะ งานก็จัดแบบเรียบง่าย เสิร์ฟแค่น้ำค่ะ เสิร์ฟแค่น้ำเย็น ให้แขก แล้วก็แล้วงานบ่ยะคือของบ้านเราดอกค่ะ แนวกินแนวยากเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดอิหยัง เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟกาแฟแล้วก็แล้ว สำบายสำบายค่ะ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง ทำไว้เพื่อระลึกถึงผู้เสียชีวิตเนาะค่ะ สิอยู่ดนปานใดหลายปีเราก็ยังเห็นอยู่ ถึงคนสิจากไปแล้วก็เบิ่งคลิปอันนี้ล่ะค่ะ ก็จัดอยู่วัด จัดอยู่ที่วัด วัดอิหยังก็ล่ะ วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร ถนนวัชรพล แขวงท่าแร้ง เขตบางเขน กรุงเทพพู้นล่ะค่ะ ก็บ่เคยมาจักเทื่อค่ะ ก็เพิ่งเป็นงานแรกเนาะค่ะ มางานศพอยู่กรุงเทพนายสายัณห์ พิลาวงศ์ วันที่ยี่สิบมีนาคม มื้อเพิ่นเสียชีวิตค่ะ วันที่ยี่สิบ ติดเชื้อในกระแสเลือด โรคป่วย เพิ่น เพิ่นป่วยเนาะค่ะ เป็นโรคไต ขอไว้อาลัยแด่ผู้จากไปนะคะ คนเฮากะสุดท้ายมาก็มีแค่นี้แหละค่ะ ต้องไปทุกคน ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้เนาะค่ะเนาะ ถึงเวลาก็ต้องไป โดยไม่มีวันกลับ เขาเอิ้นว่าหมดวาระในในโลกมนุษย์เนาะ ไปสู่โลกหน้า ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปสู่สุคติ ญาติพี่น้องก็ได้มาส่งแค่นี้ล่ะค่ะ ได้เฮ็ดนำแค่นี้ล่ะ ขอบคุณที่รับชม